โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุก ครับ โอ้ปลาดุกพี่น้องคุณติวสายเวทครับ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกอีกแล้วพี่น้องตัวที่สามแล้วปลาดุก เบ็ดหักเลยครับ สวัสดีครับพบกับช่องวิถีบ้านเกิด ชาแนล ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาทีมงานมา หาไซเบ็ดครับพี่น้องมานำกันสี่พันครับผม หมายเป็นทงหน้าพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบื้องน้ำน้ำห่วยขึ้นครับ โอ้ยเป็นตะไคร้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ย เขาก็ใส่น้ำห่วยแน่แล้วก็ใส่น้ำให้หน้าแน่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เงี้ยหัวครับ เดี๋ยวผ่านรุ่นกันนะครับพี่น้องผมยางรอใหญ่เบ็ดเบื้องต้นครับ นี่เป็นสภาพไม้ครับพี่น้องครับ เป็นไฮหน้าครับผม น้ำก็ไหลแล้วครับ ว่าท่านี้เขาเจ้าดำหน้าโดนเตือนแล้วครับนี่ เขาเจ้าขังน้ำไว้ ไม้งามอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็รอลุ้นเบิ่งนะครับจากชิมีป่าบุ้ยป่าผมก็ตอบอะไรกัน ต้องลองใส่เบิ่งครับแรง ตอนนี้ผมก็กำลังย่าง ปักเบ็ดครับปักเบ็ดจองที่ไว้ มองไหนเขาเหลียวเบิ่งเป็นงามเขาก็ปักเบ็ดไว้จังซี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้เงียเป็นเงียหัวนะครับพี่น้องครับ ตัวกำลังงามพอดีใส่เลยครับ มื้อนี้ผมใส่เบ็ด อ่าดวงเบ็ดตาฉลามดำเบอร์สิบสาม แล้วก็ประเดิมกระสั่งไหมพี่น้อง ซื้อกระสั่งมาไหม สั่งในแอปเอาครับสามร้อยแปดสิบบาท เฮ็ดบ่เป็นก็ได้ซื้อเอาแล้วครับ
มื้อนั้นน่ะเจ้าฟุกซื้อ
เออ
บ่ฟุกเลยเนาะอือ
อันนี้ครับพี่น้องมานำกันสี่คนนี่น้ำมนต์ครับผม
อือ ซื้อ อือสวัสดีครับพี่น้องครับ
อืม
มื้อนี้มาใส่เบ็ดไก่บ้านจักหน่อย
ครับนี่ก็พันออดครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้พันเสี่ยงครับ
อ๋อสวัสดีครับ
นี่นะพี่น้องทีมงานสี่คนครับมือนี้
ไป
โอ้น้ำมนต์น้ำมนต์เราจิลงไปท้ายถ้ำแล้วก็เลยไปตะเวนเนี่ยจักหน่อย โอ้ตะเวนเลยบ่น้ำมนต์
ไปตะเวนเลยครับวันนี้ปลามันม่อนดีให้เนี่ย
เออ
น้ำปลาดุกครับน้ำปลาดุกนี่น้ำปลาดุก
ปลาดุกพี่น้องบ่อนจุ๊บขึ้นสามสี่ตัวแล้วครับให้นี่
น้ำปลาดุกครับเนี่ยใส่จ่อยๆเลย
กองนี้ลงน้ำป่ะเนี่ย
เออ
กองนี้
บัวครับบัว
<laughs>
เดี๋ยวลูกไงอัตโนมัติเลยนะ หัวกระตัวงามงามพี่น้องครับหัวกอะ
เออ
นี่ครับหัวกนี่หัวกนี่หัวปลาดุกครับเนี่ย นี่ครับ หัวท่านออดเข้าเจ้า แล้วกันต้นวิถีบ้านเกิดหัวหัวเข้าเจ้าหัวปลาข้อน้อย
เดี๋ยวไผสิมูสิจ้ากับรุ่นกันมื้อแลงพี่น้อง
เออ
ตอนนี้ก็จักประมาณหาโมงครึ่งนี่แหละครับพี่น้อง ไอ้ผมได้ลงเสียบเบ็ดเร็วจักหน่อยเพราะว่าก็ได้ถ่ายทำน้ำครับ พี่น้องจะได้เห็นบรรยากาศยามเว้นน้ำ รุ่นซอยกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เบ็ดแปดสิบสี่ขั้นครับ เหยื่อฮวก อันนี้เป็นวิธีการเสียบฮวกครับพี่น้องครับ นี่ครับ เสียบเข้าตรงกกหางมันครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นวิธีการหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาเด้อครับพี่น้อง ครับ เบ็ดมือนี้ได้ใส่แต่ในไหนาเด้อครับพี่น้องผมบ่ได้ใส่ในห้วยเลยครับให้น้ำมนต์เพิ่นใส่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลาขึ้น ส่วนหลายปลาจะขึ้นจากห้วยมาหากินอยู่นำไหนาครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเสียเบ็ดแล้วละครับผม เดี๋ยวสิไปเศร้าเมื่อยอยู่เสียงหน้าครับผม แล้วก็จังทารุ่นติดตามกันรอบยามนะครับพี่น้องรุ่นใส่กันครับผมว่าจะเป็นไงมื้อนี้
สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับเมื่อคืนรอบ ยามนะผมยามอยู่รอบนึงอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถือปลาเลยครับพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้ ก็เลยพากันนอนครับก็เลยบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งครับเอามาลุ้นกันเบิ่งรอบเช้านะครับพี่น้อง อันนี้ตื่นมากู้เบ็ดครับประมาณตีสี่ เบ็ดขั้นแรกของเป็นไง โอ้ยเงียหมดถิ่มก็คือครับ ไปขั้นต่อไปเลยครับ โอ้ ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุก นี่ครับ ดูกำลังงามเลยพี่น้อง ของเงี้ย ครับ เอา แต้มแรกครับ ปลาดุกนาพี่น้อง พอได้ปนอยู่ครับเนี่ย ลุ้นกันต่อครับผม ส่วนหลายมีแต่เงียหล่อนหมดพี่น้อง คือว่าล่ะครับเราเดือกบ่ได้มายามบ่ได้มาเสียบเงียไว้ อันนี้อันนี้เงียยังอยู่ อือ อุ้ยฝ่ายอย่างน้อยพี่น้องถืออยู่ครับนี่ครับนี่ โอ้ปลาดุกพี่น้องคุณติวสายเวทครับ โอ้ ปลาดุกตัวงามตัวตัวงาม เนี่ยโอ้เดี๋ยวคู่กันแล้วครับ ดุกนาพี่น้อง โอ้เหลืองไอ้ห้อยงามขนาดเลยพี่น้องปลาดุกนาฮะ ลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ โอ้ข้างหน้ามี อาการพี่น้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยวโอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกอีกแล้วพี่น้องตัวที่สามแล้วปลาดุก ดุกนา กำลังงามครับผม คนน่ะโอ้ย แต่เบิ่งขนาดเลยพี่น้องเวลาดิน เนี่ยครับ ปลาดุกแถวนี้ก็โตบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง กำลังพอได้ปนครับ นะลุ้นกันต่อครับผม โดนโดนถือเทืออยู่พี่น้อง เบ็ดเท่าอยู่เสร็จ ฮะ เดี๋ยวถ้าพี่น้องเดี๋ยวเบ็ดห้องก็เป็นสิ เอาใส่กันพิจารณาเลยพี่น้องเบ็ดห้องเป็นอย่างคือเป็นสิบาทนี่ มันป่าขึ้นเป็นอย่างคือหักสิ โอ้ เบ็ดหักครับ โอ้ อยู่บ่อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่พี่น้องมันถืออีหยัง เดี๋ยวเลย หักเลยไหมครับ ปลายังก็จะมาแห้งแต่พี่น้อง เออเบ็ดหักเลยครับ หักโค่นมันสมัยพี่น้องเอ้ย อ่า แม่นคนแม่นป่ามาเฮ็ดกับแม่นป่ากับโตใหญ่เติบแล้วครับนี่ เบ็ดขึ้นนี่ก็โกงอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ป่าแล้วครับดึงแต่ว่าจักสิอยู่บ่อยู่ พี่น้อง หัวจุ่มลงเลยครับ ลักษณะสีคือสิบ่อยู่เด้อนี่ โอ้ดึงไปพันกอเขาครับ เสียดายครับ รถพี่น้องไปอยู่ครับ ผมเบ็ดขึ้นกันครับ ปลดจากกอเขาเขาเจ้ากัน พี่น้องครับเมื่อเบิ่งตัวนี้ครับ โอ้ไต่ข้าเบ็ดเลยพี่น้อง โอ้แต่ว่าติดโดนเติบแล้วครับ โอ้ปลาเข็งครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้ว นี่ครับ ปลาเข็งแม่งามอยู่ครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง อืมเบ็ดขั้นนี่ เสียงว่ามีห้อยติดอยู่ครับแต่ เดี๋ยวผมลองมึงกันอยู่ โอ้ หลุดพี่น้อง ตึกฝ่ายังบุครับเนี่ย
ท่านบ่ได้เบ็ดบ่
ฮะ บ่ ฮะ ฝ่าก็เริ่มแจ้งแน่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสรุปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็ พอได้กินอยู่ครับแต่ว่าเกือบบวชครับพี่น้อง น้ำมันเป็นไงครับรอบเช้า
ปลาน้อยตัวนึงเขาเอียตัวนึง
อืม โอ้ปลาดุกก็บ่ได้หักยังพี่น้องเอ้ย จับยากได้จังไง นี่ครับปลาดุก พอได้ปนนี่พี่น้องสามตัว ก็ได้ปนพอดีแล้วครับ ตัวที่สองปลาดุก ตัวที่สามครับ
ผมใส่กันบ่พี่น้องกับปลาเค็งปลาดุกเข้า แต่กับปลาคอตายครับ <laughs> โอ้พันเสียงเขาคือหอยอันตันอันตันมาแถบพี่น้อง ปลาดุกบ่ ปลาคอ เอ้ โอ้ ผมก็ได้ปลาดุกสามตัวเช้า ครับ โอ้บุญอ่ะผ่านวัดอยู่ไกลพี่น้องบ้านขึ้นมาอยู่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า สดชื่นมีแห้งครับพี่น้องตรงหน้าบ้านเฮา
มาแล้ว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 
มื้อนี้น้ำมันเป็นเต็งหนึงเลยพี่น้องมื้อนี้
มาแล้วครับมาแล้วมือนี่โอ
ยกไข่เป็นเต็งหนึง้เลย
ยพี่น้องเอ้ย ปลาอึดปลาอยาก
<laughs> เดี๋ยวรอบโซ่
เอ้ย พี่น้องเอ้ยไม่อยากพากไม่อยากพาก
เออ
เอ้ย ได้ปลาไหลตัวนึงครับ
ปลาดุกปลาคอน
ปลาคอครับผม
โอ
เอ้้ย ปลาไหลปลาคอหน่อยพี่น้องครับนี่ดิ โอ
โอ้
้ย
โอ้ใส่ใส่เอาเอาสั่งน้ำมันต์หน่อยให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ ไปอึดไปยากครับมื้อนี้ <laughs> ไม้นี่พี่น้องโอ้ สิได้ บักใส่หน้าแข้งไว้เลยว่า บบสิบ่มาอีก <laughs> มาบ่ถึงย่ามป่าสิหรอครับพี่น้อง
พาดอัดพาดอัดได้บ่ล่ะพาดอัด เออ เดี๋ยวนะครับพี่น้องนะ อันลูกปลาคอใหญ่รุ่น แปดขีดนี่แหละ <laughs> นี่ครับผม
เอ
เออ
อเอา ไปกินกันทุกคนอยู่พี่น้อง
ได้ปลาดุกสองตัวเมื่อคืนนี่พี่น้องปลาคอสองตัว
อืม
เออ
กำลังพากันขนของ ครับพี่น้อง มื้อนี้เอารถสามล้อมาครับรถสามสามล้อพันออดมา และทางกับบ่ไกลปานใดครับจากบ้านมาก็ประมาณ เจ็ดแปด กิโล มือหน้าแก้มือไหมครับพี่น้องครับถือสว่าใส่บ่ถึกหม่องครับมื้อนี้ อืม แต่ว่าโอ้ยวิวยามมื้อเช้างามขนาดเลยพี่น้อง จะได้มาบ่ถึงจังหวะป่ามันมาคือครับ พอมาสู่ปีก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องอ้าวนี่ อ่ะทางใดผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานวิถีบ้านเกิด ทีมงานน้ำมนต์พาลุยด้วยครับพี่น้องครับ ไว้แก้มือกันไหมครับผม มื้อนี้ผมมาลองใส่เบอร์เองครับเขาเจ้าว่า เอฟ ซี เรียกร้องมาบางคนเพิ่นว่าเห็นแตะพานโซ่หลาย อยากเห็นเจ้าของช่องใส่เบ็ดนะ ก็เลยมาใส่พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมแล้วก็พอได้ปลาไปป่น สิได้ป่นอยู่ดอกพี่น้องปลาดุกสามตัว เพิ่นน้ำมนต์ก็หอบยังมาบ่พี่น้องโอ้ เบ็ดหลายแสนน้ำมนต์
โอ้ แต่ว่ายังต้องยังหรอกพี่น้องเอ้ย มีอยู่ยาอยู่
เอาไปพอกันไหมครับพี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับ